สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันก็ยืนอยู่กับผู้นำอีก2ท่านนะคะที่เรียกได้ว่าทำธุรกิจแบบประสบความสำเร็จไปกับไอยราแพลเน็ตนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องขอสวัสดีก่อนเลยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวเองแล้วก็ตำแหน่งนิดนึงค่ะ
ค่ะธิดารัตน์เศรษฐีวรชัยกุลค่ะ
ค่ะ
สอนวิสิตเศรษฐีวรชัยกุลครับ
ค่ะวันนี้เนี่ยได้รับในตำแหน่งอะไรคะสำหรับรางวัล
ผู้นำเงินล้านนะคะ AMRT ค่ะ
ทางด้านนี้นะคะ
ก็เหมือนกันครับ วันนี้ 3 ตำแหน่งเลยทั้ง Pearl ทั้ง Platinum Star Pearl Star แล้วก็ AMRT เลยครับ
เรียกได้ว่าสำหรับงานในครั้งนี้เนี่ยรับไปถึง3รางวัลด้วยกันเป็นยังไงกันบ้างคะในการรับรางวัลประดับเข็มเกียรติยศครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ภาคภูมิใจมากนะฮะสำหรับรางวัล เพราะว่าเราเหนื่อยมา 1 ปี อันนี้มันเป็นแค่รางวัลให้กับชีวิตของเราเท่านั้นเองนะฮะแต่เราคงต้องก้าวต่อนะครับ อันนี้เป็นแค่ก้าวแรกนั่นเองครับผม
ทางด้านนี้ล่ะคะ
ก็รู้สึกว่ามันมีกำลังใจขึ้นเยอะในการที่เราจะกลับไปดูแลทีมงาน แล้วก็ต้องการให้คนที่ตามเรามานะคะ ประสบความสำเร็จแบบนี้เหมือนเราอะค่ะ
ค่ะวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับนักธุรกิจเงินล้าน หรือว่าตำแหน่ง AMRT นะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จในการเข้ามาทำธุรกิจกับไอยราแพลเน็ตค่ะ เดี๋ยวมาฟังท่านแนะนำตัวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะช่วยแนะนำชื่อหน่อยค่ะ แล้วก็ตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้
ชื่อจริงชื่อเพลงเลยครับแต่ชื่อเล่นนี่คือชื่อเจมส์ดังเนี่ยดังชื่อเจมส์ครับ <laughs>
คุณเจมส์นะคะแล้วตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้
ตอนนี้เป็นAMRT แล้วครับ AMRT ครับ
ตำแหน่ง AMRT นะคะต้องถามถึงความรู้สึกหน่อยค่ะว่าดีใจขนาดไหนคะที่ได้รับตำแหน่งในวันนี้
ดีใจมากแล้วครับเพราะว่าเป็นรางวัลของชีวิตนะครับ
ค่ะ
เราทำงานตลอดชีวิตมาไม่เคยได้อะไรเลยแต่ตอนนี้มาทำไอยาลาแค่ปีเดียว
ค่ะ
ก็ได้รางวัลแบบนี้สุดยอดมากครับ
และนี่นะคะก็คืออีกผู้นำอีกหนึ่งท่านนะที่ประสบความสำเร็จในการเข้ามาทำธุรกิจขายตรงกับไอยราแพลเน็ตค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันก็อยู่กับผู้นำอีกหนึ่งท่านนะคะที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะในการเข้ามาทำธุรกิจกับไอยราแพลเน็ตค่ะ เดี๋ยวมาฟังคำแนะนำตัวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำชื่อนามสกุลและตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้หน่อยค่ะ
นะครับผมชื่อสำราญศรีวรพัฒน์นะครับ วันนี้รับตำแหน่ง Sapphire Star ครับ
ค่ะ แล้วการได้รับตำแหน่งประดับเข็ม Sapphire Star ในวันนี้เนี่ยต้องถามเลยค่ะว่ามีความรู้สึกดีใจมากน้อยขนาดไหนคะ
มันเหมือนเป็นรางวัลที่ตอบแทน เพราะเราก็ทำงานหนักมา ช่วงระยะเวลาเป็นหลักปีนะครับ
ค่ะ
ก็แน่นอนก็ต้องดีใจมากๆนะฮะมันเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
สิ่ง การันตีความสำเร็จของเรา
นะคะสำหรับตอนนี้นะต้องขอขอบคุณสมาชิกท่านนี้มากๆนะผู้นำเงินล้านที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจขายตรงกับไอยราแพลเน็ตค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับผู้นำอีกหนึ่งท่านนะคะที่ประสบความสำเร็จในการเข้ามาทำธุรกิจขายตรงกับไอยราแพลเน็ตค่ะต้องเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จได้โชคถึง2ชั้นกันเลยทีเดียวเพราะว่าได้รับรางวัลถึง2รางวัลด้วยกันนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำชื่อนามสกุลและตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้หน่อยค่ะว่ามีตำแหน่งอะไรบ้างคะเห็นว่าได้รับตั้ง2ตำแหน่ง
ชื่อสุวัฒน์พันธุชนินนะครับ ตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้คือ Sapphire Star นะครับ แล้วก็มนุษย์เงินล้านหรือ AMRT ครับ
ค่ะต้องถามเลยค่ะว่าก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จได้รับรางวัลขนาดนี้เนี่ยในวันนี้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยมีความรู้สึกดีใจมากน้อยขนาดไหนคะ
ก็ดีใจครับ แล้วก็คิดว่ามันเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ เพราะว่าเรา โตมาจากการทำงานพื้นฐานครับ แล้วก็เอาตัวเองเข้าสู่ระบบ รวมทั้งนำ เคลื่อนสมาชิก เข้าสู่ส่วนกลางและเข้าสู่ระบบทั้งหมดครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะดิฉันได้ยืนอยู่กับผู้นำอีกสองท่านค่ะ ที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จไปกับไอยราแพลเน็ตนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองชื่อแล้วก็ตำแหน่งนิดนึงค่ะ
ผมกันกรชัยชุมแดงครับ แล้วก็สุพรรษาชุมแดงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นMRT ป้ายแดง
อืม
นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มารับตำแหน่ง Pearl Star ด้วยครับ
ค่ะ ก็รับตำแหน่งคู่กันแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะกับสำหรับการได้รับตำแหน่งในวันนี้เลย
ยังไงนะครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มารับรางวัลแล้วก็รับตำแหน่งในวันนี้เลย
วันนี้นะครับตื่นเต้นครับ
ค่ะ
ก็ตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาเนี่ยนะครับ ก็ทุ่มเทนะครับ
อืม
ก็ตั้งใจว่าต้องทำให้ถึงจุดวันนี้ให้ได้นะครับ และสุดท้ายเนี่ยคือ ภายในระยะเวลาแค่ปีกว่าๆแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
ผมก็สามารถทำได้
อ๋อ
นะครับ ก็คว้าตำแหน่งPearl Star มาได้ แล้วก็เป็น
ค่ะ
AMRT ป้ายแดง
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะช่วยแนะนำตัวอีกหนึ่งครั้งแล้วกันค่ะแล้วก็ตำแหน่งที่ได้รับอีกหนึ่งตำแหน่งเลยค่ะ
แนะนำตัวนะคะ สมบัติอึ้งจากกัมพูชาค่ะ
ค่ะ
เป็น AMRT หญิงคนแรกของกัมพูชาเลยนะคะ
ค่ะ ในวันนี้นี่ได้รับ2ตำแหน่งเลยนั่นก็คือตำแหน่ง Sapphire และตำแหน่ง
ค่ะ
AMRT ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้โหเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็แกร่งมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นยังไงคะได้รับ2รางวัลเนี่ยมีความรู้สึกตื้นตันดีใจมากน้อยขนาดไหน
อ๋อมีความรู้สึกแบบว่าดี แบบดีใจสุดๆในชีวิตเลยค่ะ เป็นรางวัลที่ว่าภูมิใจมากสำหรับชีวิต
ค่ะ
ขอบคุณตัวเองมากนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เข้ามาสำเร็จกับบริษัทที่ดีที่สุด ในขณะนี้ความเชื่อของหนูว่า
ค่ะ
บริษัทไอราขณะนี้เป็นบริษัทที่ดีที่สุดของโลกอะค่ะนี่ความเชื่อของดิฉันเองอะค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้ยืนอยู่กับอีกหนึ่งผู้นำค่ะ ที่เรียกได้ว่าทำธุรกิจนะคะประสบความสำเร็จไปกับไอยราแพลเน็ตอีกเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอสวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะชื่อแล้วก็ตำแหน่ง
ค่ะศศิออนธนชัยวิสุทธ์นะคะ ปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งมนุษย์เงินล้านเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยได้รับรางวัลประดับเข็มเกียรติยศอะไรเอ่ย
ค่ะ ก็จะมีนะคะ มีตำแหน่งนะคะ top นะคะ top 10 นะคะในเรื่องของคะแนน
โอ้
PV สูงที่สุดนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่
ค่ะ
2 ก็จะเป็นในเรื่องของ Platinum Star ค่ะนะคะตำแหน่งที่ 3 ก็คือคว้าเข้าสโมสรเงินล้านอย่างเป็นทางการเรียบร้อยค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นนี่นะใครที่อยากจะเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเริ่มต้นแล้วก็เริ่มเรียนรู้แล้วก็จะนำไปสู่ความสำเร็จแบบนี้นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือโฉมหน้าของนักธุรกิจผู้ติดมนุษย์เงินล้านนะคะที่ได้รับรางวัลเกียรติยศในวันนี้ค่ะเราทั้งสองคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยค่ะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะและคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะถึงคิวแล้วค่ะที่จะมาประกาศเกียรติคุณของนักธุรกิจคุณวุฒิ10 ล้านค่ะเพราะฉะนั้นนี่นะคะเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมภาพบรรยากาศบนเวทีกันเลยค่ะ
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับบลูสตาร์ครับพรพิมลตันประวัติครับ
สุดยอดจริงๆเลยนะคะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบลูสตาร์ครับจันทาสัทธาบุญครับ
บอกแล้วว่าตำแหน่งนี้มีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้น
วันนี้อยากบอกทุกท่านว่า หากท่านต้องการความสำเร็จ ท่านตัดสินใจสำเร็จท่านสำเร็จได้แน่นอนในไอราเพเนตค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับผู้นำอีกหนึ่งท่านนะคะที่ประสบความสำเร็จในการเข้ามาทำธุรกิจขายตรงกับไอยราแพลเน็ตค่ะซึ่งถือว่าวันนี้นะคะได้รับตำแหน่งสูงสุดกันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำแนะนำตัวกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่ช่วยแนะนำชื่อนามสกุลและตำแหน่งที่ได้รับในวันนี้หน่อยค่ะ
พี่ชื่อจันทราศรัทธาบุญ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตำแหน่งที่เราได้รับในวันนี้ค่ะ ก็คือ Blue Star ซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของไอยราเพลเน็ตณปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆความภาคภูมิใจของพี่เนี่ย
ค่ะ
ก็คือ เป็น คุณค่าที่
ค่ะ
หล่อหลอมให้ได้รับตำแหน่งนี้มากกว่านะคะ คือตำแหน่งนี้เนี่ยพี่รู้สึกว่ามีคุณค่าตรงที่ว่ามันถูกหล่อหลอมมาจากทุกๆความสำเร็จของทีมงานที่อยู่ใต้องค์กร
ค่ะ
แล้วมันจึงมีคุณค่าสูงที่สุดในใจเรานะคะ
ค่ะ
คือ Blue Star เนี่ยในความหมายของพี่ไม่ได้เป็นไปตามกฎเกณฑ์บริษัทหรอก
ค่ะ
แต่ในความหมายของพี่คือทีมงานสำเร็จเท่าไหร่
ค่ะ
จึงถูกส่งต่อมาถึงเราจนเป็น Blue Star ได้
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นผู้นำอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในการเข้ามาทำธุรกิจขายตรงกับไอยราแพลเน็ตค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและเราก็ได้เห็นแล้วนะคะสำหรับโฉมหน้าของนักธุรกิจคุณวุฒิ10 ล้าน ซึ่งเป็นตำแหน่งนะคะที่สูงที่สุดในวันนี้สำหรับงานดิไอยราครั้งที่ 6 ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านี้เรากลับไปติดตามชมคุณวีรยุทธ์และคุณพัชรากันต่อเลยค่ะ
ขอบคุณคุณลักษมนและคุณลักษณามากนะครับและตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่บริเวณหน้าเวทีกับคุณพัชรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ จะเห็นว่าด้านหลังเราบรรยากาศคึกคืนมากในการเฉลิมฉลองในครั้งนี้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีการเปิดแชมเปญรวมไปถึงปล่อยลูกบอลกลิ้งในงานกันเลย
ถูกต้องครับ ครับ
แล้วก็จะมีการร้องเพลง Happy Birthday ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งขณะนี้ก็มีการร้องเพลงกันอยู่นะครับ และแน่นอนว่าตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการเปิดแชมเปญนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วครับ ไปติดตามชมบรรยากาศบนเวทีกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามาชัยโยพร้อมๆกันนะคะ ชัยโย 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 ไปเลยค่ะ ส่งต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาร้องเพลงมาร์ทอัญญาลาไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เราจะมาสัมผัสกันถึงความสำเร็จร่วมกันในอนาคตข้างหน้าและต่อไปสำหรับไอยราแพลเน็ตค่ะ
ครับไอยราไปที่
1
1 1 1 สุดยอด
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เราได้ฟังเพลง Happy Birthday ไปแล้วนะครับนั่นก็คือการเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีของไอยราแพลเน็ตนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวต่อจากนี้ไปครับอีกเพียงไม่นานทางด้านของดร.กัมปนาท บุญราศีนั้น จะมีการกล่าวแสดงความยินดี
ค่ะ
รวมไปถึงกล่าวขอบคุณเหล่าสมาชิก แล้วก็เหล่าผู้นำทุกๆท่านด้วยครับ
นอกจากนี้ความสมดยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คุณวีรยุทธ์คะต่อไปค่ะจะมีมินิคอนเสิร์ตของคริสติน่าอากิล่ารวมไปถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยค่ะนั่นก็คือการลุ้นรางวัลโตโยต้ายาริสนั่นเองนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราสองคนขอให้ไปชมภาพบรรยากาศบนเวทีกันก่อนเลยค่ะ
สู้ด้วยหัวใจ
อ้าวเฮ้ย
ไอรา
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาสนุกสนานกันแล้วนะครับนั่นก็คือมินิคอนเสิร์ตจากพี่คริสติน่าอากิล่านั่นเองสาวนินจาของเรานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจะเห็นว่าบรรยากาศข้างหลังหรือว่ารอบๆตัวเราตอนนี้นะคะคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยโหตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขกันมากเลย
ตอนนี้ครับก็ทุกๆคนก็กำลังสนุกสนานนะครับกำลังเต้นนะครับกำลังมีความสุขกับมินิคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศความสนุกสนานบนเวทีกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ถ้าใครเจออย่างฉันคิดทันก็เก่งเป็นใครก็เซ็ง ให้เดาเอาเองใครจะรู้
ว้าว
ขอเสียงปรบมือให้กับดร.กัมปนาทบุญราศีไอ้ทำไมรถคันนี้ลูกกุญแจใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ลุ้นกันแล้วก็จับกันครับกับรางวัลนะครับ New Toyota ของเรา Toyota New All Yaris
คุณผู้ชมครับบรรยากาศภายในงานนะครับรวมไปถึงความมันและความสนุกยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะว่าตอนนี้ถึงช่วงเวลาสำคัญอีกช่วงหนึ่งนั่นก็คือช่วงเวลาที่จะมีการจับผู้โชคดีนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลใหญ่เลยนะคะนั่นก็คือรถยนต์โตโยต้ายาริสที่อยู่ข้างหลังเราสองคนนี่เองนะคะโอ้โหเห็นแล้วอยากได้มากค่ะคุณนายุทธ
ใช่ครับครับ นั่นสิครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะไปรอลุ้นกันค่ะว่าผู้โชคดีท่านใดจะได้รับรางวัลรถยนต์โตโยต้ายาริสนี้ไปไปชมกันเลยค่ะ
ขอให้ ได้หมายเลขเพราะว่าผมก็มีสิทธิ์ลุ้นด้วยใบหนึ่ง
โอ้โห
<laughs> เมื่อกี้
ต้องบอกว่า
ต้องลงทุนซื้อบัตรเข้างานเลยนะเนี่ยเพื่อมาเป็นพิธีกร
หางบัตรเยอะมากพี่แจ๊ค
<laughs> สุดยอดครับ
มาแล้วค่ะ
ได้มาแล้ว ตื่นเต้นมากๆขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับกับผู้โชคดีรถคันนี้จะไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
มาแล้วค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเราสองคนก็ต้องบอกเลยนะคะว่าขอแสดงความยินดีกับงานในวันนี้ด้วยที่เป็นรางวัลใหญ่อย่างเช่นรางวัลที่รถยนต์โตโยต้ายาริสที่ได้รับไปแล้วรวมไปถึงการติดเข็มคุณวุฒิต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินแสนเงินล้านแล้วก็ฉลองครบรอบ3 ปีของไอยาราด้วยค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการตลาดวิเคราะห์แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการตลาดวิเคราะห์ได้ใหม่ทางกล่อง PSI นะครับช่อง 122 รวมไปถึงกล่อง GMMZ ที่ช่อง 189 ครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีรางวัลให้ใจคนกล้าคือวันเวลาที่ภูมิใจ
เส้นทางสีขาวมีดวงดาวสีทองส่องประกาย เป็นพลังให้เราก้าวไป ด้วยใจงดงามและซื่อตรง